ค่ะก็มาต้อนรับตรุษจีนกันเลยค่ะสำหรับเอ่อเปิดศักราชใหม่นะคะ ก็มาเพื่อเรียนเชิญทุกๆคนละค่ะว่าเออใกล้เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ก็ใครที่อยากจะมากินมาช็อปมาเที่ยวทั้งจ่ายไหว้เที่ยวเนี่ยก็มาที่นี่ได้เลยหรือว่าก็มีแบบวันนี้มาในลุคแบบเครื่องประดับจัดเต็มมากเหมือนแบบ feel องค์หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี inspiration มาจากหงส์แล้วก็ดอกเหมยเพื่อสื่อถึงความเป็นสิริมงคลก็มาทั้งทองร้อยแปดบาท แล้วก็มาเป็นเครื่องประดับเพชรทับทิมก็จัดเต็มมากค่ะวันนี้
อ่ากับเครื่องหัวเป็นยังไงบ้างการการเขาเรียกใส่นานไหม
อลังการมากหนักไหม
ใส่นานค่ะ <laughs> คือต้องหาองศาดีๆ ว่าคือต้องให้เขา balance กันสองข้างอะไรอย่างเงี้ย มีน้ำหนักนิดนึงเพราะว่าเป็นทองคำแบบแท้ด้วย แล้วก็เออมีหลายชิ้นด้วยที่เอามาประกอบกันค่ะ แต่ว่าเพื่อความสวยงามเราจะทนได้ค่ะ
เออตอนเดินเกรงไหมคะ
คือไม่ได้เกร็งขนาดนั้น เพราะว่าคือ fix ดีมากค่ะ ก็จะเห็นว่าแบบเออยังหมุนได้อยู่อะไรอยู่
แล้วเรียกเบลไม่ค่อยหันเพราะหนักหัวหัน
เอาคอแข็งคอแข็ง
มันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็คือแบบเดี๋ยวกลัวเคลื่อนเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวอะไรใช่ค่ะ
องศา อ่า
แต่พี่กัดคุมแน่นเลยนะ
ใช่ค่ะพี่กาดเป็นห่วงเราหรือเป็นห่วงอะไรเอ่ย
อ่าแล้วเครื่องที่คอเป็นยังไงบ้างกับมูลค่า
อ๋อก็ก็แน่นอยู่ค่ะ ก็เจ็ดหลักอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเทียบกับที่ในเซฟของคุณแม่ได้ไหมมีเซตอย่างนี้ไหม
วันนี้จัดเต็ม <laughs> ไม่มีจ้า มีแบบแม่จิ๋วจิ๋วๆเองค่ะ
เออ
แม่ไม่เคย request หรอกของขวัญตรุษจีนเนี่ย
คุณแม่เหรอคะ
ขอสักแผงหนึ่งได้
เซตเนี้ยเซตเนี้ย
โอ้โห
ไหม
แม่จ๋าเชื้อจีนเราอยู่ตรงใด
<laughs>
<laughs> แต่ว่าที่บ้านฉลองทุกเทศกาลอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
อ่ะอยากให้เบลฝากกิจกรรมตรุษจีนที่เซ็นทรัล
แคมเปญนี้หน่อย
ค่ะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ใครที่อยากมาเออรับบรรยากาศตรุษจีนค่ะ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยและที่สำคัญคือถ้าใครอยากจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เขาก็อัญเชิญมาให้ด้วยค่ะยังไงก็เรียนเชิญด้วยนะคะ
ที่เดียวจบครบนะคะ
ค่ะที่เดียวครบจบเลยค่ะ
เอ
อืมอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่มีเชื้อจีนแต่คนข้างๆเราเป็นจีนจีนเลยนะ
อ
อ๋อเหรอคะ <laughs> ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกคือฉลองทุกเทศกาลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะแบบเรามีความเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องคือเราก็นับถือหมดแหละอย่างเงี้ย
เอาหมด
เอออ่ะ
ค่ะ
คุณบิวเขาชวนไปฉลองตรุษจีนบ้านเขาไหม
อ่ายังไม่มีการพูดคุยค่ะ
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้มี plan ค่ะ
อ๋อ
จริงๆมันมีเก่งไม่ใช่ต้องไปเจอครอบครัวเขาเพราะครอบครัวเขาค่อนข้างใหญ่
เอ่มก็ถ้าตอนแรกๆก็จะตื่นเต้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าแบบคนเยอะแต่ว่าคือที่บ้านก็น่ารักค่ะก็บรรยากาศดีแบบสนุกสนานเฮฮา ค่ะ
แสดงว่าพี่ที่จีนเราก็ได้อยู่
อะไรอ่ะ
ที่จีนเราก็ได้อยู่
หลายหลายคนเออหลายคนแซวว่าชุดนี้เป็นชุดยกน้ำชา
ปรับตัวปรับตัว
อ๋อเหรอคะเบอร์นั้นเลยเหรอคะ ใช่เหรอคะเขาโยนผ้ากันด้วยเหรอ
โอ้เออเออ
เออความจริงแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออไม่ว่าจะแบบเหมือนพิธีของอะไรอ่ะเบลก็เบลก็ร่วมด้วยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเท่าที่แบบคนเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ร่วมได้หมด
แสดงว่าทุกวันสำคัญเราสามารถไปได้หมดหมายถึงว่าตรุษจีนสงกรานต์อะไรเงี้ยเบลก็คือ
ใช่เพราะว่าเราชอบเทศกาลมาก ค่ะ
เออ
เออ
อะอย่างล่าสุดกับภาพที่แปดวิทำให้คนฟินแฟนเขาแต่เราฟินมาก
เปิดประตูประตู
แฟนเขาแต่เราฟิน
อ๋อ
สัตหีบใช่ไหม
เออ
อ๋อค่ะ
เออ
ใช่ก็มีโอกาสไป ทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกับครอบครัวคุณบิวนั่นแหละค่ะ
เออแต่คลิปออกมามีสองคนไงวัดหวาน
เออเออ
<laughs> ก็คือไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ความจริงแล้ว
แปดวิ
ก็เดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือก็มันเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็คนค่อนข้างเยอะค่ะ ก็จะได้เจอเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคนที่ติดตามเขาก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยถ่ายคลิปค่ะ
เออ หลายคนแซวว่าเป็นบอดี้การ์ดคุ้มกัน
โอ้ไม่หรอกไม่หรอกค่ะ ก็ปกติแหละเพราะว่าด้วยความที่เหมือนคนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ปกติเขาก็ดูแลเบลดีแบบนี้ตลอด
ก็ดูแลตลอด
อย่างเวลาอย่างเวลาเดินอย่างนั้นแล้วแล้วคนแบบว่าให้ความสนใจมันรู้สึกไงมันเกร็งไหมหรือว่ามันต้องแบบมือไม้ก็อยู่ตรงไหนแล้ว
ไม่ได้คิดอะไรถึงขนาดนั้น แต่ว่ามันก็แบบมันก็เขินๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยาก take attention ก็ทุกคนก็เออทานข้าวทานอะไรต่อไปเถอะค่ะอะไรประมาณนี้
แสดงว่าเรารู้ใช่ไหมว่าคนที่ในร้านเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า
เขาก็มอง
ก็เขาก็มองเลยก็มีเรียกชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอถ่ายหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยละค่ะ
แล้วเขามีอุ๊ยอุ๊ยแซวๆอย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะไม่
แล้วแล้วคุณบิวเขาเขินไหมคะ
เพราะค่อนข้างเขาไม่ค่อยเหมือนชินกับการออกสื่ออะไรอย่างงี้ด้วยไง
เออ
เออเขาว่าไงบ้างคะได้โดนแอดโดนถ่ายเยอะแยะทั้งร้าน
ความจริงก็ไม่ได้ว่ายังไงอะค่ะ คือเหมือนทุกคนก็ค่อนข้างน่ารักกับเราด้วย ไม่ได้มารบกวนความเป็นส่วนตัวหรือตอนกินข้าวหรือตอนอะไรก็คือจะไม่มีอะค่ะ ก็เลยแบบโอเค
เบลรู้สึกไงหลายคนพอได้ถ่ายบอกพี่เบลขอถ่ายหน่อยค่ะอย่าไปซาฟารีเวิลด์ก็ขอถ่ายหน่อยค่ะขอถ่ายหน่อยค่ะมันรู้สึกไงที่เขาให้พื้นที่เรา
คืออะอย่างล่าสุดเบลไปดูหมูเด้งอย่างเงี้ยคือทุกคนก็น่ารักมากคือเขาก็เห็นเบลนะ แต่ก็เออเขาก็ถ่ายถ่ายเองอะแบบถ่าย candid อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือค่อนข้างให้ความเป็นส่วนตัวมากๆ
อืม ต้องต้องเตรียมกับคุณบิวไหมให้แบบทำใจนิดนึงอะไรอย่างงี้
คือเบลก็อธิบายแหละค่ะ แต่ว่าคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรด้วยความที่เขาไม่ได้รู้จักวงการนี้เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนกระแสจะอะไรขนาดนี้อย่างเงี้ย ก็ต้องต้องปรับตัวนิดนึง
อืมอย่างอย่างช่วงเดือนที่แล้วที่เขาไปลงเรือยอชต์ไปลงเรือเจ้าพระยาแล้วอุ้มหมาหลาย
เออ
อ๋อค่ะ
คนก็เข้าไปเม้น ว่าเกิดเป็นเบลไม่ได้เกิดเป็นหมาแทนก็ได้ไหม เห็นใช่ไหมรูปนั้นน่ะ
เห็นค่ะ แต่ว่าก็เหมือนคนอื่นส่งมาให้ดูอีกทีก็เออตลกดี
เออเออเออ
เดี๋ยวนี้แบบชาวเน็ต create อ่ะ
เออ
ค่ะ
เออแล้วคุณบิวก็มียังไงบ้างกับ feedback กับเม้นนี้
ก็เขาก็บอกว่าเออก็ชาวเน็ตตลกดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น
เออโอเคครับ
อ่ะวันเกิดวันเกิดที่ผ่านมาค่ะ ยังไงคะดู
ค่ะ
อ่าคนเต็มไปหมดเลย
ทำไมหรอ
วันเกิด
วันเกิด
วัน
ทำอะไร
ที่ผ่านม
เกิดวันเกิด
บ้าง
า
พิเศษกว่าทุกปีแน่นอน
พิเศษกว่าทุกปีในแง่ที่ว่าอยู่ประเทศไทยคือ
อ่า
ก่อนหน้านี้ส่วนมากจะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วชอบเที่ยวข้ามปีไงคะแบบฉลองปีใหม่ด้วยแต่ว่าปีนี้เออตัดสินใจกลับมาแบบเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็มีปาร์ตี้แบบเล็กๆเป็นหมูกระทะแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาก็ปาร์ตี้
ค่ะ
birthday ด้วยคริสต์มาสด้วยปีใหม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านใช่ก็เป็นบรรยากาศแบบชิลๆไม่อะไรอยู่ที่บ้านค่ะ
รวบตึงเลย อืม อ่ะแล้วไง
แต่วันเกิดปีนี้ก็คือมีของขวัญพิเศษ เป็นคนพิเศษอย่างนี้ด้วยไหมคะ
อุ้ย <laughs> เออก็ เออ <laughs> ก็ใช่ก็ได้ ค่ะ
เออ
ระหว่างของขวัญที่เขาให้กับวิวอันไหนพิเศษกว่ากัน
กับอะไรนะ
ของขวัญที่วิวให้กับตัววิวที่มาเป็นแฟนเราอันไหนพิเศษกว่ากัน
อ๋อ
มันเป็นคำถามอะไรกันเนี่ยช่วย
อ๋อ
มองลงแล้วนะเนี่ยเนี่ยเออคำถาม
ด้วย เออก็งงก็ก็ทุกคนก็เป็นของขวัญของเบลนั่นแหละค่ะ
เออ
คนอยู่รอบตัวก็ทุกคนที่ทำให้เรามีความสุขเรายิ้มได้หรือแบบเออ happy อย่างเงี้ยก็ทุกคนก็ถือว่าเป็นของขวัญ
เออ ไออย่างเขาทำอะไรให้เรา
ค่ะ
happy บ้างคะ
อะไรนะ
เขาทำอะไรเรา happy บ้างคะเขาทำอะไรบ้างให้เรา happy ทุกอย่าง
ก็ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรก็ happy แหละ ค่ะ
ไม่ต้องการ
อะไรหรอ
ไม่ต้องการ
อะไรก็แค่เขาเป็นเขาอย่างงี้ไง
อ๋อ
ก็โอเคแล้ว
เออ เขามีให้ของขวัญเลยไหมคะ
มีค่ะก็มีอยู่ค่ะ
นิ้วไหนดีคะ
เอาเงียบจัง
รู้อยู่
ก็มีก็
ลุ้นอยู่ว่าเขาให้
ก็เป็นแบบเหมือนของขวัญเขาเรียกว่าอะไรเหมือน เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นว่าเรา เหมือนทำงานเยอะอะไรอย่างนี้เขาก็จะห่วงสุขภาพ
อืม
อืมประมาณนั้น
อิจฉาไม่ค่อยเป็นห่วงด้วย
no แม่ก็ไหว้ไหว้
ทำพวก
เขาเขามีให้ไหว้ใช่
ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ ต้องขอใช่ไหม
มีนะเขามีให้ขอเรื่องความรัก
เขามีให้ไหว้ขอ
โอเค
ได้ขอว่า
ไม่งั้นให้เบลพานำให้
ขอได้ทุกเรื่องนะคะที่นี่มาได้ค่ะ
เออ
ให้เบลนำไหว้ได้ไหมคะ
ไปเดี๋ยวเลิกสัมภาษณ์ค่ะไป
เอาไปไหว้
จะพาไป
เอาชวนไปไหว้แล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
เออ เห็นมีไป เยี่ยมญาติๆคุณพ่อ
ใช่ค่ะ ก็ปีนี้เหมือนพาคุณแม่กลับอังกฤษค่ะ ก็ไปเยี่ยมญาติในรอบแบบนานมากที่ไม่ได้ไปค่ะ ก็ เออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเขาก็มีมีลูกมีหลานกันแล้วแล้วก็เออสดชื่นเลี้ยงหลาน ความจริงเป็นเหลนด้วยมั้ง <laughs> ถ้านับตามศักดิ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อบอุ่นดีค่ะ
เป็นไงบ้างได้ไปเจอแบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ค่ะ คือเหมือนไม่ได้ไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างแบบสักพักหนึ่งเพราะว่าเรื่องเอ่อติดเรื่องโควิดด้วยเดินทางไม่ได้อะไรเงี้ยความจริงก็กะว่าจะไปหลายปีแล้วค่ะ ทีนี้ก็ได้ไปก็ได้รับบรรยากาศดีๆ อากาศสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนไปชาร์จแบต
อ่ะสุดท้ายแล้วเบลอวยพร
ตรุษจีน
อ่ะตรุษจีนนะคะ
ตรุษจีน
ค่ะก็ปีใหม่ด้วยแล้วก็ตรุษจีนด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ แข็งแรงแข็งแรงคิดอะไรสมหวังทุกๆอย่างนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีปังๆ ก็ประสบความสำเร็จในทุกประการเลยนะคะ Happy New Year ค่ะ